รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับผมรถแต่งไว้ใจผมนะครับสำหรับผมเอ็ดดี้นะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมกำลังจะเตรียมส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะฮะกับข้างหลังผมนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่ลูกค้าหากันมากนะตอนนี้เลยนะครับผมที่ว่าสุดคุ้มจริงๆเลยนะสำหรับคันนี้นะตัวเทลบอสนั่นเองนะครับผม มาดูว่าคันนี้มันมีชุดแต่งอะไรบ้างแล้วมันคุ้มค่ามากแค่ไหนนะฮะ ไปชมดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง
ฝากเพื่อนๆ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่ผมเอามาลงไว้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพี่เอ็ดดี้พามาชมกระดิกหนึ่งคันหล่อๆครับแก้วนี้ครับเจ้าโด้ยังอยู่นะครับผมนี่ฮะ โอ้โหแมวเก้าชีวิตจริงๆนะสำหรับเจ้าโด้ของผมนะครับนี่นะฮะ สำหรับตัวนี้โคโลราโดนะครับผม ตัวเทลบอสนะฮะที่ตอนนี้ที่ขายดีอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับแบบนี้นะนี่ฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งขึ้นมานะเป็นตัวแต่งขึ้นมานะนี่ฮะกระจังหน้าสีดำโลโก้สีดำนะครับแล้วก็นี่ฮะ ไฟหน้าสปอร์ตสวยๆสีดำแบบนี้นะ ตัดกับคิ้วนี่ฮะ เป็นครอบไฟนะเป็นดำด้านนะสวยๆแบบนี้โหดๆแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่เลยรับมาด้วยตัวไฟสปอตไลท์ข้างหน้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็นี่ฮะมีคิ้วล้อให้มาเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวแต่งนะผมให้คิ้วล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม คิ้วล้อนี่น่าจะประมาณ6นิ้วนะฮะที่พี่ดีดูนะประมาณ6นิ้วนะฮะก็เป็นคิ้วล้อสวยๆแบบนี้นี่ฮะ พร้อมด้วยลงแม็กมาจากโรงงานและขอบ18นะครับ265นะครับผม60 18นะฮะ ตัวนี้เป็นแม็กแท้ของโรงงานนะครับยาง HT นะฮะ พร้อมหล่อทีเดียวนะพร้อมบันไดข้างนะฮะสวยๆหล่อๆโหดๆแบบนี้นะครับผม นี่โคโลราโดนะพร้อมบันไดข้างนะฮะ ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ที่ลูกค้าขอเพิ่มเติมก็มีนี่ฮะเป็นตัวคิ้วกันสาดแล้วก็ครอบมือเปิดสีดำแบบนี้นะฮะจะดูโหดขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับแบบนี้นะฮะ นี่ครับมาถึงด้านหลังนะฮะพร้อม roll bar นี่ครับผม พร้อม roll bar สวยๆแบบนี้มาจากโรงงานนะงานแท้จากโรงงานนะฮะนี่ฮะตีตาโคโลราโดมาเลยนะครับผมสำหรับ roll bar แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เทลบอสนะฮะสติ๊กเกอร์เทลบอสนะสัญลักษณ์ของเขาคือเทลบอสนั่นเอง พร้อมคิ้วสวยๆแล้วก็ ล้อแม็กขอบ18นี่ฮะเราดูจากด้านหลังขึ้นไปบ้างนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ด้านท้ายมาถึงด้านท้ายกันดีกว่านี่ฮะ ลูกค้าก็ขอมาผมก็จัดให้นะฮะสำหรับครอบไฟเลี้ยวนะครับครอบไฟท้ายแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะสติ๊กเกอร์ข้างหลังโคโลราโดนะครับสีขาวโหค่อนข้างจะตัดทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะพร้อมโลโก้สีดำนะครับผมนี่ครับ โหดๆจัดๆกันไปนะครับนี่ฮะ โลโก้ตัวนี้เป็นสีดำนะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับผมตัวนี้ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะ นี่ฮะ พร้อมส่งมอบนะสำหรับรถของคุณออมนะครับรถพี่ออมนะอยู่ลพบุรีนั่นเองนะครับผม ลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์3 วันรู้เรื่องนะครับสำหรับตัวเทลบอสแบบนี้นะฮะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อเงินสดนะฮะสำหรับเทลบอสแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ที่พาไปชมด้านในว่าด้านในเนี่ยให้สเปคอะไรมาบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะ ไม่เบาทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะฮะ สำหรับสเปคตัวนี้นะผมสำหรับสเปคตัวนี้นะเรายังไม่บอกราคากันดีกว่าเราพาไปดูรถสวยๆก่อนว่าเฮ้ยทำไมมันคุ้มจังเลยอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ เปิดเข้ามาแล้วผมลูกค้าบอกว่าพี่ดี้ ขอตกแต่งเพิ่มเติมได้ไหมได้สิครับนี่ฮะสวยๆเบาะหนังนะฮะสีดำด้ายแดงสวยๆโหดๆแบบนี้นะครับผม ลูกค้า จัดมาครับนี่ครับพร้อมแผงประตูเห็นไหมครับผม เบาะหนังด้ายแดงเย็บคู่โอ้โหสวยงามอลังการนะครับแบบนี้นะ ตัวนี้นะฮะ ดูก่อนตัวนี้โอ้โหไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะไม่ได้ขี้เหร่นะ นี่ฮะ คือตัวนี้เนี่ย หนึ่งนะฮะมีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะมีหน้าจอให้มาเรียบร้อยนะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้อะไรได้ต่างๆนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีนะสำหรับลูกค้าใหม่นะผมที่เคยเข้ามาดูผมนะ นี่ฮะตัวหน้าจอตัวนี้นะฮะเป็นเชฟโรเลตนะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะรับโทรศัพท์ได้อะไรได้ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ manual นะแอร์เป็นแบบ manual นะฮะจะไม่ใช่เป็นแบบออโต้นะครับสำหรับตัวนี้นะต้องบอกลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้างงว่าเฮ้ยเป็นออโต้หรือเปล่านะดูก่อนนะดูภายในก่อนนะฮะนี่ฮะ ดูภายในกันก่อนนะแต่เบาะหนังนี่ลูกค้าติดเพิ่มเติมนะปกติเป็นเบาะผ้านะครับปกติเป็นเบาะผ้านะนี่ฮะมีไฟส่องสว่างสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะเบาะนั่งได้กว้างขวางนะครับผมไม่ต้องกลัวนะสำหรับตัวนี้ ที่ให้พิเศษมาตัวนี้คืออะไร เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะแต่เป็น180แรงม้านะครับขุมกำลังขนาดนี้440 นิวตันเมตรนะครับผม นี่นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็น6เกียร์6 speed นะครับผม6 speed นะแบบนี้นะนี่ฮะเป็นเกียร์6 speed นะครับผม ไม่ต้องกลัวตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่า torque เยอะไหม torque เยอะอยู่แล้วแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ที่ให้มาพิเศษคือนี่เลยนี่ฮะเดี๋ยวพี่จะเปิดไฟผมเปิดไฟให้ทุกคนนะนี่ฮะแป๊บนึงนี่ เห็นไหมฮะตัวซ้ายจะเป็นการลื่นไถลให้มาแล้วเป็นตัว traction control นะแล้วก็ในส่วนของตัวขวาเนี่ยตัวนี้นะตัวขวานี่นะจะเป็นลงทางลาดชันเห็นสัญลักษณ์ไหมลงทางลาดชันเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขานะฮะเรากดตัวนี้ใช้เนี่ย รถคันนี้นะฮะ จะลงจากทางลาดชันเองนะฮะประมาณ10 กิโลเมตรถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะไม่ต้องไปแตะเบรกใดทั้งสิ้นจะใช้ Engine Brake ให้นะครับผมสำหรับแบบนี้นะแล้วก็นี่ฮะ มีกระจกไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้านะ แบบนี้นะครับผม Airbag จะมีให้2ลูกนะฮะสำหรับตัวนี้นะ Trail Boss นะฮะ ตอนนี้ทำไมถึงขายดีรู้ไหมครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะ นี่ฮะทำไมถึงขายดีรู้ไหมฮะนี่ฮะดูก่อนนะสภาพแบบนี้นะ Trail Boss แบบนี้ จากราคา 859,000 บาทตอนนี้ลดราคาเหลือแค่ 655,000 บาทเท่านั้นนะครับผม และตอนนี้รถเริ่มหมดแล้วด้วยนะฮะ บางต่างจังหวัดหรือว่าบางสาขารถหมดแล้วนะแต่ที่ผมยังมีอยู่นะยังไงแล้วรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมถ้าชอบจริงๆนะถ้าดูให้ชอบนะดูให้ชอบดูให้รักนะฮะแล้วติดต่อเข้ามานะครับผมจะจัดการให้แบบสวยๆงามๆแบบนี้นะฮะ ผมจะให้ดูตัวอย่างเบื้องต้นแล้วกันนะฮะ ว่าก่อนจะมาเป็น Trail Boss แบบนี้นะครับผม มันเป็นตัวไหนมาก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาชม คันหนึ่งดีกว่านะครับผมนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาชมนะ ก่อนจะเป็นตัว Trail Boss นะฮะนี่ฮะ จะเป็นตัวเหมือนสีน้ำเงินนี่นะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะ จะเป็นคันเหมือนสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไม่แต่งนะจะไม่ใช่ตัว Trail Boss จะเป็นตัว LT ธรรมดา และอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว Trail Boss กระจังหน้าจะไม่ใช่สีดำเห็นไหมฮะกระจังหน้าจะไม่ใช่สีดำนะฮะบอกก่อนนะถ้าลูกค้าชอบสไตล์ racing แบบนี้ของเราก็มีนะครับผมเห็นไหมลงล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับผมยังมีขายอยู่นะของผมนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะจะเป็นข้างหลังเนี่ยจะเขียน Z71 นะ Z71 คือตัวยกสูงของเราแต่เปลี่ยนสติกเกอร์เป็นตัว Trail Boss เข้าไปนะครับผมแบบนี้นะฮะ ผมให้ดูก่อนช้าๆชัดๆแบบนี้นะก่อนจะเป็นตัว Trail Boss เนี่ยเขาเอาตัวนี้เนี่ยมาแต่งหน้าทาปากถึงจะเป็นตัวแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าละลูกค้าชอบแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับผม แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยตัว LT เมื่อกี้นะคันสีน้ำเงินแบบเมื่อกี้นะราคา 639,000 บาทนะฮะ จะต่างจากตัวนี้อยู่หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผม ก็แล้วแต่ต่างคนต่างสไตล์ต่างคนต่างชอบนะครับผม ยังไงพี่ดีฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับผมสำหรับพี่ดีนะ ช่อง Facebook Fanpage ที่ดูตอนนี้นะครับผม Number one นะฮะ Number one Chevrolet Promotion by Eddie นะครับผม ช่อง YouTube ที่ชมณตอนนี้เหมือนกันนะครับผมEDDY Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดตะไคร้กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอดีๆการติดต่อเนาะบางครั้งผมอาจจะตอบช้านะฮะยังไงลูกค้าในโทรเน้นโทรนะ 0993966351 นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับผมได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับผม อย่างเช่นคันนี้ก็อยู่ลพบุรีนะครับผมคันนี้อยู่ลพบุรีนะจะส่งมอบรถในวันพรุ่งนี้ละเดี๋ยวผมจะจัดการให้สวยๆนะครับเดี๋ยวจะไปส่งรถให้นะครับผม นี่คือสีขาวนะ เบื้องต้นก่อน ตัวนี้คือสีเทาดำนะฮะตัวสีเทาดำคันนี้ก็รถลูกค้าผมเหมือนกันอยู่ชื่อคุณสุจิตานะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ เอาแบบน้ำจิ้มออเดิร์ฟก่อนนะสำหรับวันนี้นะนี่ฮะสำหรับตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับผม นี่ฮะจะให้ดูก่อนนี่ที่สีขาวที่ผมจะส่งมอบรถนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูเลยไหนๆก็มาแล้วได้รู้บางคนได้ดูสีทีเดียว คันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำเหมือนกันแต่เป็นสีเทาดำใหม่นะเป็นสีเทาดำใหม่นะเห็นไหมฮะ จะเป็นเทาออกเทาดำออกเข้มๆนิดนึงนะฮะจะคนละเทาดำกับเมื่อกี้นะ ยังไงแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคนะฮะโอเคนะฮะ รบกวนเวลา ผู้ชมแค่นี้นะครับผมขอบคุณจริงๆจากใจนะที่เข้ามาชมนะ โอเคนะผมขอบพระคุณครับ